สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับ ก็มาร้องเพลงนะครับ ตามที่พี่ๆได้ขอกันไว้นะครับ คิวเพลงต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นเพลงอย่าลืมกรุงชิงนะครับ ที่พี่จอมนะครับ พี่จอมขอไว้บอกว่าพี่อยากฟังเสียงฝนร้องเพลงอย่าลืมกรุงชิงนะครับ ขอให้พี่สักเพลงหนึ่งได้เลยครับผม หาซาวด์แทร็กไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องร้องแบบสดๆนะครับ ไม่มีดนตรีนะครับผม ลองฟังกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค งั้นฟังกันเลยครับผม อย่าลืมกรุงชิงครับ อย่าลืมกรุงชิง อย่าลืมผู้หญิงตัวดำ อย่าลืมสาวนบพี่ตำ อย่าลืมน้ำคำที่เอ่ย อย่าลืมลูกเรียง อย่าลืมลูกเนียง อย่าลืมน้ำเคย อย่าลืมหลงดงคิดเลย อย่าลืมคนเคยช่วยแก อย่าลืมพรอกยาง อย่าลืมส้มปรางส้มปริง อย่าลืมลูกพ่อลูกพิง อย่าลืมลิงปิงส้มแซ อย่าลืมลูกเมา อย่าลืมกลิ่นสาวที่เบ้าเคยแค่ อย่าลืมเรื่องตายคนแส เลมอกเคยแลด้วยกันสองคน ไปโยเมืองไกล อย่าหายเหมือนกับเขาว่า คนบ้านเราพอเลยทาลา ทำท่าจะลืมตัวตน ไปดีตะเบาคนทับน้ำเต้าคอยเฝ้ารอคน เด็กหนบมีดีในตน ทุกคนอวยชัยให้พร อย่าลืมขัวกลิ้ง อย่าลืมกรุงชิงกรุงชัง อย่าลืมกรุงนิ่งกรุงนาง อย่าลืมเสียงข้างในทอน ถ้าอยู่ไม่ได้ให้ลบปักใต้กลับมาเมืองคอน ทั่วโทนมันมีแต่อาทร รีบกลับมานอนทำหง ดง เดิม